โรงเรียนบ้านหลวง อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ สี่ บริหารงานโดยนายสุวัฒน์ เอี่ยมอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวง และนายปราโมท กีวัฒนา รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สี่สิบ คน ผลการดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เก้า จุดเน้น จุดเน้นที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหลวง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาของผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite ควบคู่กัน ไม่เข้มงวดในการเข้าเรียนของผู้เรียน เพื่อลดปัญหาความตึงเครียดในการเรียน คำนึงถึงความเหมาะสมของการเข้าเรียนของนักเรียนในรูปแบบต่างๆ อย่างเหมาะสม จุดเน้นที่ สอง มีการแต่งตั้งครูเวรในการรักษาความปลอดภัยของนักเรียน ตามระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Platform จัดทำป้ายข้อควรระวังด้านความปลอดภัย ตามจุดอันตรายภายในโรงเรียน ปรับปรุงซ่อมแซมอุปกรณ์อาคารเรียน อาคารประกอบ ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยและพร้อมใช้งาน ปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการตรวจ เอ ที เค ของครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกวันจันทร์ก่อนการปฏิบัติงาน และเฝ้าระวังนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความไว้ใจจากนักเรียนและผู้ปกครองให้มากขึ้น จุดเน้นที่ สาม โรงเรียนบ้านหลวงได้แต่งตั้งครูที่ปรึกษาตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียน ติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ ช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กพิการให้เข้าสู่ระบบการศึกษา จัดการประชุมผู้ปกครอง พบครูที่ปรึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆของนักเรียน จุดเน้นที่ สี่ โรงเรียนได้จัดทำกรอบหลักสูตรสมรรถนะ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล จัดกิจกรรมที่เน้นการส่งเสริมศีลธรรม หน้าที่พลเมืองที่ดี ให้เกิดความฉลาดรู้ทางด้านอารมณ์ และสังคม สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมในปัจจุบันได้ จุดเน้นที่ ห้า โรงเรียนได้มีนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู มีการประชุม พี แอล ซี พูดคุยให้คำปรึกษาด้านการเงิน จัดการอบรมให้ความรู้ด้านการวางแผนและการสร้างวินัยด้านการเงินและการออม จุดเน้นที่ หก โรงเรียนบ้านหลวงจัดการเรียนการสอนโดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ จัดกิจกรรมโดยใช้รูปแบบ Active Learning ครูผู้สอนจัดทำแผนการสอนให้มีกิจกรรมที่น่าสนใจ มีการนิเทศการสอน วัดและประเมินผลเพื่อนำไปพัฒนาการเรียนการสอนให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนทุกชั้นเรียน จุดเน้นที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านหลวงเป็นโรงเรียนในพื้นที่สูง ห่างไกล และทุรกันดาร ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการสนับสนุนด้านการจัดการศึกษา เพื่อให้เป็นโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน จุดเน้นที่ แปด ครูผู้สอนได้ออกแบบสื่อการสอนโดยใช้โปรแกรมต่างๆ ให้มีความทันสมัย เตรียมแผนการสอน เตรียมห้องเรียน อุปกรณ์การสอนที่มีความทันสมัย จัดการเรียนการสอนและมอบหมายงานโดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อสร้างความน่าสนใจ ทำให้ผู้เรียนมีทักษะและใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพิ่มมากขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้กำหนดรูปแบบในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาโดยใช้ สี่ นโยบาย ห้า จุดเน้น โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมดังนี้ นโยบายที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย Safety กำหนดให้โรงเรียนดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาจากภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ ให้สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำนโยบายที่ สอง ด้านคุณภาพ Quality ส่งเสริมสถานศึกษาจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นของโลก ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและการเลือกศึกษาต่อเพื่อการมีงานทำ ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นครูยุคใหม่ มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิตอล นโยบายที่ สาม ด้านโอกาส Opportunity ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดี ทั้งทางร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้สมกับวัย พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ป้องกันไม่ให้ออกจากระบบการศึกษา ช่วยเหลือเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน นโยบายที่ สี่ ด้านคุณธรรม Moral ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีทักษะในการแก้ไขปัญหาชีวิต มีทัศนคติทางจริยธรรมที่เหมาะสม ด้วยกระบวนการของลูกเสือยุวกาชาด จุดเน้นที่ หนึ่ง Gesture การแสดงออก โดยครูผู้สอนฝึกให้นักเรียนปฏิบัติจริง ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนตามฐานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนได้แก่ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา การนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียน กิจกรรมจิตอาสา โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทั้งทางด้านพฤติกรรม จิตใจ และสติปัญญา จุดเน้นที่ สอง Glory ความมีชื่อเสียง โรงเรียนได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนได้แสดงความสามารถที่ตนเองถนัด สนับสนุนการเข้าร่วมประกวด แข่งขันในกิจกรรมต่างๆ จนได้รับรางวัลมากมาย สร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ครู ผู้สอน และโรงเรียน เช่น รางวัลชนะเลิศการประกวดวาดภาพ เรียงความ และคลิปวิดีโอ ในหัวข้อ ภาพอนาคตของน่านที่ฉันอยากเห็นโครงการศึกษาภาพอนาคตแนวโน้ม การเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ เพื่อการพัฒนานวัตกรรมเชิงสังคม Social Foresight ในพื้นที่จังหวัดน่าน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจังหวัดน่านในอนาคตกันครับ หยอกนะครับ เอาจริงๆก็คือ ภาพที่ทุกคนอยากจะเห็นจังหวัดน่านในอนาคตนั่นเองครับ ทุกคน จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ผมภาคภูมิใจที่จะนำเสนอมากๆ เพราะกระแสการท่องเที่ยวช่วงนี้ถือว่าปังมากนะครับ เป็นจังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์จังหวัดหนึ่งที่ทุกคนอยากมา สัมผัสเมืองแห่งการกระซิบรักเสมอดาว เป็นหนึ่งในเมืองต้องห้าม พลาดจากแคมเปญการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นเมืองที่ประชาชนมีความสุขที่สุดอันดับ เจ็ด จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แล้วหากเราหลับตาว่าภาพฝันถึงน่านในอนาคตแล้วก็ ว้าว
นักเรียนโครงการกล้าดีปีที่ หก ได้รับทุนสนับสนุนการจัดกิจกรรมจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และมูลนิธิฮักเมืองน่าน และบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน รางวัลชนะเลิศการประกวดวาดภาพโปสเตอร์ รณรงค์และสื่อสร้างสรรค์ โครงการพัฒนาทักษะนักเรียนแกนนำเอดส์เพศศึกษาจังหวัดน่าน กลุ่มเยาวชนก๋วยสลาก จังหวัดน่านรุ่นที่ สิบสี่ เป็นต้น จุดเน้นที่ สาม Growth การเติบโต โรงเรียนบ้านหลวงได้สร้างความเท่าเทียมของการได้รับการศึกษา ความช่วยเหลือด้านต่างๆ จัดหาทุนให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา สนับสนุน ส่งเสริม จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างเท่าเทียม ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาทักษะด้านภาษาที่สูงขึ้น จัดการอบรมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จุดเน้นที่ สี่ Geography บริบทพื้นที่ด้านภูมิศาสตร์ โรงเรียนบ้านหลวงจัดบรรยากาศสะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรม ปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนได้ใกล้ชิดธรรมชาติ และปลูกฝังจิตสำนึกให้หวงแหนธรรมชาติ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ ห้า ไกด์ไลน์ ผู้ชี้นำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน มีระบบบริหารจัดการโดยใช้สหวิทยาเขตเป็นฐาน มีนวัตกรรมการจัดการศึกษา ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เน้นการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการ ใช้ธรรมาภิบาลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง